แป้งเขานุ่มดี กินมือยอมมือเลอะ ทาลงไปเลย เขาก็ใช้หนังเป็ดใหญ่มาเลยครับเนี่ย น้ำราดเขาจะหนืดมากเลย สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวครับ นี่บรรยากาศเคยเห็นไหมคุ้นคุ้นตาไหมฮะนี่ผมอยู่บนดาดฟ้าของคอนโดก็คอนโดที่ผมอยู่นี่แหละแล้วก็เป็นคอนโดป้าติ๋มด้วย นะวันนี้มาเปิดคลิปจริงๆแล้ววันนี้ มาที่นี่เพราะเอาปลาสลิดเอาปลาสลิดมาให้ป้าติ๋ม เรียบร้อยแล้วป้าติ๋มบอกว่าไม่สะดวกออกกล้องบุกโจมตีเข้ามาเลยใช้ให้ถือกล้องถ่ายซะ <laughs> ก็สวัสดีป้าติ๋มก่อนครับสวัสดีครับ
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
ป้าติ๋มสวัสดี เอฟ ซีไม่ต้องเห็นตัว
หวัดดีเอฟซี โดโดที่น่ารักทุกคนนะคะ
ภาพสวยไม่สวยอันนี้โทษป้าติ๋มเลยนะ
โอ้สวยสิคะโมเมนต์
เพียงแต่จะบอกอย่างนี้ว่า วันนี้เอาปลาสลิดมาให้ป้าติ๋มแล้วเดี๋ยวจะรับครูตั๊ก ปกติเนี่ยผมจะขี่มอเตอร์ไซค์มารับครูตั๊กกลับบ้านวันนี้วันนี้ผมไม่เอา เมื่อกลางวันเมื่อบ่ายครูตั๊กไลน์ไปบอกว่า โชคดีวันที่สิบหกป้าติ๋มเข้าใจไหมเขาพูดว่าโชคดีวันที่สิบหกเขาเลยไปซื้อเอ่อเห็นผมเห็นผมบ่นอยากกินน้ำปลาหวานสะเดา
เข้าใจ อ่าฮะ
เขาลงทุนให้ผมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทไปซื้อปลาดุกกับสะเดากับน้ำปลาหวานมา
ค่ะ ค่ะ
ผมกลับมาออกกำลังกายเสร็จอาบน้ำอาบท่าเสร็จโทรมาหาคุณตั๊กบอกเธอ ไม่เอาฉันไม่เอาร้อยแปดสิบบาทเธอทั้งข้างล่างข้างบนแล้วเธอแค่ร้อยแปดสิบบาท
<laughs> น้อยมาก
บอก ไม่เดี๋ยวเอาปลาสลิดให้ป้าติ๋มเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะไปรอที่รถ
โอเคจะไปไหนกันคะ
ให้ครูตั๊กคิดเลยว่าจะจะไปเลี้ยงที่ไหนเพราะว่าที่
จะไปไหน
เอฟ ซี เห็นผมไปนู่นไปนี่นั่นแหละ
ค่ะ
ผมเลี้ยงเขามาเยอะแล้ว เดี๋ยว เอฟซี
<laughs>
มาดูกันนะครับว่า
จะไปไหน
ทั้งข้างล่างทั้งข้างบน
กูตักจะไปไหน
ไม่เอาร้อยแปดสิบบาทน้ำปลาหวานสะเดาไม่เอา
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันฮะเดี๋ยวเพื่อนติดตามผมมาเดี๋ยวครูตั๊กเสร็จเสร็จภารกิจเดี๋ยวไปรับครูตั๊กแล้วขึ้นรถไปเขาจะเอาไปไหนเออ
โอเค อาจารย์ไปเดี๋ยวโดโด้ก่อนพี่ไปนั่งกันนะคะ
เออ ขอบคุณป้าติ๋มครับนี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนจะลงไปนี่ป้าติ๋มเขารีโนเวทบ้านใช่ไหม ป้าติ๋มอยู่ข้างหลังไม่หันไปถ่ายนะป้าติ๋มบอกว่าคือถ้าไม่สวยไม่อยากออกกล้องฮะชีเป็น perfect woman เนี่ยพี่โดสวยไหมสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะให้ดูวิวบรรยากาศนะฮะอันนี้เราชั้นชั้นชั้นหกนะอันนี้หกชั้นหกนะป้าติ๋ม เนี่ยฮะ คอนโดยามพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไกลๆนู่นคือวัดอรุณนะฮะซึ่งหลัง พระปรางวัดอรุณก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาอ่าแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนี่ก็ทางมาอ่าคอนโดของผม อ่าเซเว่นเลยเซเว่นไปนะคือร้านป้านิ่งร้านป้านิ่งนะร้านป้านิ่งอยู่ตรงข้ามกับ สอสะพานมอญฝึกขับรถยนต์หมุนหนึ่งรอบครับให้เพื่อนๆชมบรรยากาศของเขตบางกอกใหญ่ คอนโดผมผมอยู่ชั้น ชั้นชั้นห้าป้าติ๋มอยู่ชั้นหกใช่ไหมอ่านี่ครับ บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าท้องฟ้าสวยงามมากครับเพื่อนๆ ก็ เดี๋ยวปิดกล้องเดี๋ยวไปรับครูตั๊กแล้วไปดูกันว่าเดี๋ยวเราจะไป ทั้งข้างล่างข้างบนโชคดีวันที่สิบหกของครูตั๊กเนี่ยจะพาผมไปไหนแต่ไม่เอาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทน้ำปลาหวานสะเดาไว้กินพรุ่งนี้ครับ ติดตามมาแล้ว สวัสดี เอฟ ซี ว่าไง ทั้งข้างบนข้างล่างอะไรหนึ่งร้อยแปดสิบบาทไม่เอา อ่าขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
อ่ารวยๆค่ะ เอฟ ซีรวย
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถครับครูตั๊ก อะไรหยิบอะไรมา
ๆน้ำปลาหวานปลาดุกสะเดา
เท่าไหร่
อันนี้เหรอฮะ
เท่าไหร่
ร้อยร้อยแปดสิบบาทค่ะ
หมดเนี่ยเหรอ
ค่ะ
จะเลี้ยงสามี
อืม
ถูก
อ่า
ทั้งข้างบนข้างล่างเนี่ยนะเอาเก็บไว้กินพรุ่งนี้ครับอ่ะไปขึ้นรถเดี๋ยวพาไปอ่ะเดี๋ยวเธอจะพาไปเลี้ยงที่ไหนอ่ะโด
อ่า อ่ะ ไปดูค่ะ
เอาวางไว้ข้างหลัง มองเห็นชื่อโดไหมเนี่ยมืดแล้วอ่ะ อ่ะรัดเข็มขัดโดรัดเข็มขัดรัดเข็มขัด ยังไงครูตั๊ก พามานี่เลย ภัตตาคารจีน นี่ครับ มานั่ง ที่นี่ชื่อว่าร้าน เจดการ์เด้นครับ ครูตั๊กสั่งอะไรไปเป็ดปักกิ่ง เอาเป็ดปักกิ่งไป เออเดี๋ยวมาดูกันครับแล้วก็มีอะไรนะที่ขาดไม่ได้อย่างหนึ่งคืออะไรปอปอเปี๊ยะทอด <laughs> ปอเปี๊ยะทอด ก็กินกล้วยซิหมี่อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับอาหารสั่งไปแล้วเขามี อ่าอันนี้มาให้ทานเล่น มีซอสซีอิ๊วอะไรมาอย่างหลายอย่างเลย โดโด้กินเป็นไหมเอามาฝึกใช้ ใช้ตะเกียบกลางก่อนสีเขียวนี่คือตะเกียบกลางครับ คีบอาหารมา เอาพริกด้วยอืม อันนี้คือออเดิร์ฟ ตะเกียบกลางวางไว้ นี่ครับ อ่ะครูตั๊กชิม อันนี้ เขาผสมน้ำมันงาด้วยนะหอมน้ำมันงาไหม
รู้ว่าจะทำอาหารจีนต้องใส่น้ำมันงา
อันนี้กินกับข้าวต้มอร่อยมากเลยอ่ะ ใช่ไหม อ่าอันนี้อ่า
กรอบ
อัฐบริขารของ เป็ดปักกิ่งมาแล้วครับ
อร่อย
<laughs> ปกติอยู่บ้านไม่กินนะ อันนี้มันอร่อยแล้วมันมีน้ำมันงาใช่ไหม ไม่ต้องฉีดหรอกกินเลยคำเดียวเลย อืม อ่ากินหน่อยโชว์หน่อยสิปกติไม่กินไม่ใช่เหรอ อ่ากินเลย อืม นิสัยใจหิวฮะ ตักตัวซีนี้อะไรเปิดดูสิ แป้งวะอ่าแป้งที่จะห่อเป็ดปักกิ่งเปิดเปิดให้ดูชัดๆหน่อย อ่าเดี๋ยวห่อเป็ดปักกิ่งแต่ว่าเป็ดปักกิ่งที่นี่เขาคำใหญ่นะแป้งแป้งเบ้อเร่อเลยเนี่ย อืม นี่ครับ อส่วนหอยนางรม คุณจัดให้พี่โดโด้เลยคุณ อ่าปอเปี๊ยะเป็ดใช่ไหมอันนี้ปอเปี๊ยะไส้เป็ดปอเปี๊ยะทอดแต่เป็นไส้เป็ด นี่ คุณอันนี้ไส้เป็ด ให้คนหิวก่อน โดโด้กินอส่วนอ่าใส่นิดเดียวนะอ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วนิดเดียวพอ นิดเดียวพอ อ่า อ่าให้เจ้าภาพตักให้ครับเจ้าภาพตักให้หน่อย อือหือวันนี้
ทานเผื่อ เอฟ ซี นะ
ใช่ อ่า อ่ามาแล้วเป็ดปักกิ่ง นี่ครับนี่ครับนี่ มาแล้ว แล้วก็อันนี้ผักกาดแก้วน้ำมันหอยนี่ครับมาทางนี้เลย งานเลี้ยงของคนโชคดีวันที่สิบหก <laughs> อ่ะกินทีละอย่างอ่ะบอกรสชาติหน่อยเป็นไงอ่ะอส่วน อ่ะบอกรสชาติหน่อยเป็นไงคุณตั๊ก อร่อยสุดยอดเลยเนาะ อันนี้เนื้อเนื้อเป็ดเอาไปทำเป็นคุณตั๊กสั่งอะไรอันนี้เป็นอะไรลาบเหรอฮะ
ทำลาบ
อ๋อลาบเป็ด เป็นลาบครับเนื้อเป็ดเอาไปทำเป็นลาบนี่ครับเป็ดปักกิ่ง
เออตักเลยลูก
แล้วก็อันนี้เนื้อเป็ด ที่ ของเป็ดตัวหนึ่งที่เอาไปทำเป็นลาบ
ถ่ายด้วยแป๊บนึงนะ
ผักกาดแก้วมาแล้วผักกาดแก้ว ปอเปี๊ยะฮะ กินดูครับ พอส่วน อร่อยมาก หอมอ่ะ ลาบ ลาบเป็ด อืมเป็นไงครูตั๊กลาบเป็ด อส่วนหมดไปละของชอบพี่โดโด้ อืม อ่ะทำทำอันนี้ เออให้พี่โดโด้หน่อย อ่า โดรอโดโดรอก่อนอ่า ให้แม่ทำให้ นี่อันนี้ นี่อืม ม้วนด้วยม้วนม้วนให้พี่โดโด้ดู แต่ม้วนแล้วให้กินเขาเขาต้องกินม้วนแล้วก็ทาน โดไม่กินผักนะฮะ ม้วนเป็นโรตีเลย ใช่ไหม พี่โดโด้ชิม กินซิระวังหยด อืม ทานเป็ดปักกิ่งนะ มือดีกว่ามั้ง
อ่า
มือดีกว่า อยู่กันแค่สามคนเออล้างมือเรียบร้อย
ล้างมือแล้ว
นี่ครับ นี่ เป็ดที่นี่ ที่นี่เขาทำเป็ดปักกิ่งเป็นคำใหญ่ๆฮะ นี่เลย วางลงไปแบบนี้ แล้วก็จะ
ขออนุญาตนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าให้ตักแบ่งที่นี่หรือวางหน้าโต๊ะ
อะไรนะอะไรนะ
ให้ตักแบ่งที่นี่หรือวางหน้าโต๊ะ
อันนั้นคืออะไรฮะ
ที่มี
อ๋อ ตักแบ่งเลยก็ได้ครับตักแบ่งเลยก็ได้ นี่ครับ อืม มันน่ากิน อันนี้น้องเขาเอาอะไรมาเสิร์ฟอันนี้เรียกว่าอะไรนะ อ๋อโกซิมีเป็ด นี่ครับ ก็ตักให้เลยอืม โกซิมีเป็ด อืม นี่เขาตักมาให้เลยฮะโกซิมีเป็ด ทาน อ่ามีเครื่องปรุงอันนี้ชิคโชใช่ไหมครับ มีชิคโช แล้วก็มีเครื่องปรุงอ่ะแล้วแต่ชอบจะใส่ชิคโชหรือใส่เครื่องปรุง อืม ไม่ปรุงเหรอ คือเนี่ยกล้องดูนี่อันเนี้ยเหมือนอีฟู่หมี่ของร้านเพื่อนเพื่อนกมลผม แต่ว่าน้ำเนี่ยจะเป็นน้ำแบบกวยซิหมี่แต่ว่าเป็นเป็ดนะเนี่ยเนี่ยเขามีเป็นเนื้อเป็ดกวยซิหมี่เนื้อเป็ด กวยซิหมี่เนื้อเป็ด ผมใส่ชิคโชลงไปหน่อยละลองชิมดู นี่ อืม อืม โอเค เส้นจะกรอบ วิธีทำเหมือนกับร้านอเล็กราชวงศ์อ่ะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูเดี๋ยวผมมาใส่ไว้ ท้ายคลิปนะของอเล็กราชวงศ์หมี่เขาจะเป็นกรอบเหมือนอีฟู่หมี่แต่ว่าน้ำราดเนี่ยเป็น เป็น น้ำ ที่เรียกว่าน้ำอะไรล่ะ อืม น้ำราดเป็นรสชาติโกยซีหมี่ แต่ว่าเนื้อเนี่ย เจอ หน่อไม้ แล้วก็เจอเนื้อเป็ด คล้ายกับเพาะปลาก็คล้ายนะ อร่อย โดโด้ชอบมาก
แต่ก็ยังติดใจลาบ
แต่ครูตั๊กลาบเป็ดนี่ดีนะเขาไม่มีส้มตำมีส้มตำนี่ครูตั๊กจะสั่งส้มตำแล้วลาบเป็ดอร่อยมาก เดี๋ยวผมจะชิมตักตัก ชิมลาบเป็ดหน่อยครับ มีผักเผือกอะไรมาให้นะรสชาติเหมือนเหมือนอีสานไหม ไม่เหมือน เป็นลาบเป็ดแบบจีนจีนเหรอ นี่ครับ อืม ข้าวถั่ว อืมอร่อย คือไม่จี๊ดจ๊าด แต่ว่ารสชาติอร่อย
กินอีฟูหมี่ อีฟูหมี่อะเนี่ย
อืม เขาทำเหมือนที่ร้านอเล็กราชวงศ์นะอีฟู่หมี่ แต่ว่าน้ำน้ำก็จะเป็นแบบ ไม่ไม่เหมือนที่ร้านอเล็กราชวงศ์นะน้ำจะเป็นอืมอะไรนะ อืม เดี๋ยวปรุงปรุงให้พี่โดโด้หน่อยกิน นี่ครับและนี่คือ ปอเปี๊ยะเนื้อเป็ดอืม ปอเปี๊ยะเนื้อเป็ดครับ ไส้ข้างในเขาเป็นเนื้อเป็ดเอาอาหารมาอีกอย่างแล้ว เอ๊ะ
ขออนุญาตนะคะ
เรานึกว่าเราสั่งน้อย
ตัวเล็กค่ะ
น้องน้องน้องมีกล่องที่มันจะใส่ได้กันเนี่ยเอากลับบ้าน <laughs> เปล่าเปล่าเปล่า
จะเอากลับเลยไหมคะ มีค่ะ
บอกบอกน้องเตรียมเตรียมกล่องไว้
ค่ะ
ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วฮะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดไหมครับอ่าอ่าขอขอน้ำจิ้มซีฟู้ด เมื่อกี้พอดี ปลากระพงมา มาชิมเนี่ยฮะ ปอเปี๊ยะเนื้อเป็ดเนี่ยมาดูใกล้ๆกันปอเปี๊ยะเนื้อเป็ดฮะ
อืม
ข้างในเป็นเนื้อเป็ด อันนี้ข้างในมีไส้อะไรมั่งเดี๋ยวเราต้องต้องต้องชิมเนาะต้องชิมแล้วถึงจะบอกได้ว่าข้างในมีไส้อะไรบ้าง
อ่ะ
อืม
ผลไม้
อ่านี่เข้ามาเอาซีฟู้ดมาให้แล้ว
ผลไม้
อ่า ทำไง เดี๋ยวผมไม่ไม่กล้าใช้ไอ้ตะเกียบ ใช้อย่างนี้ดีกว่า จิ้มน้ำจิ้มบ๊วย อืม กรอบ กรอบมากอ่ะวางไว้ตั้งนานยังกรอบเลย เนื้อเป็ดเน้นๆเลยอ่ะ นี่ขนาดกินไป ไม่ใช่ทั้งอันนะ แต่ว่าเนื้อเป็ดเต็มๆหอมฮะ หอมอ่ะ ไม่เหมือนกับกินปอเปี๊ยะที่ที่ที่อื่นไม่มีวุ้นเส้นไม่มีวุ้นเส้น อร่อย อร่อยขออีกคำ อ๋อมีเบคอนมีเหมือนกับเป็นเบคอน มีเหมือนเป็นเบคอน ไม่ใช่เบคอนเนี่ยแฮมแฮมแฮม มีเนื้อเป็ดมีแฮม มีเนื้อเป็ดมีแฮม
อืม
อร่อย คือโดกำลังอร่อยกับโคซิมิ โดกันเลย
อืม
เป็ดปักกิ่งฮะ น้ำจิ้มเขาอร่อยอ่ะผมว่าผมถูกใจน้ำจิ้มเจ้าเนี้ย มันมันหนืดหนืดเหนียวเหนียวดีเนาะลองดูดิ อืม หนืดเหนียวเหนียวดีแล้วรสชาติกลมกล่อม ไม่หวานไป แต่ไออีกเจ้านึงก็อร่อยนะจำไม่ได้ไหนแล้วคือมีกลิ่นเหมือนเป็นพุทราด้วยนะ จะเป็นร้านร้านไหนเป็นร้านอาหารจีนเหมือนกัน
อืม
ครูตั๊ก ผักกาดแก้ว ให้โดโด้กินเมื่อกี้ตอนอยู่กับป้าติ๋ม ป้าติ๋มถามถามครูตั๊กบอกไปไปไปได้ อะไรไปโชคดีอะไรตอนไหนมา ครูตั๊กเล่าดิ ก็คือสืบเนื่องที่จริงอ่ะที่เราไปสุพรรณเนาะ แล้วทริปสุดท้ายที่เราไปอะไรนะ แม่สามปลื้ม เออไปที่แม่สามปลื้ม ที่แม่สามปลื้มอ่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนะ เอ่อเพื่อนๆจะเห็น คลิปหน้าจอออกไปแล้วอ่ะคลิปนี้ออกคลิปแม่สามปลื้มหน้าจอออกไปแล้ว เพื่อนๆคงเห็นว่าผมเดินถ่ายไปแล้วก็ ที่ผมบอกว่าอยู่ๆมีน้ำพุ่งออกจากท่อแล้วก็ไอ้ท่อ พี วี ซี ที่อยู่ข้างข้างศาลน่ะมันก็กระเด็นลอยขึ้น เราก็เลยเดินไปไหว้เนาะศาลข้างในมีหัวของจระเข้อยู่ นะครับ ร้านชื่อว่าร้านแม่สามปลื้มแล้วก็ ก็เอ๊ะผมก็บอกว่าเอ๊ะเหมือนกับ อะไร มีมีมีสิ่งอะไรที่ ให้ผมหันไปสนใจอะกับศาลตรงนั้นน่ะซึ่งจริงๆอะถ้าเกิด เอ่อเราไม่ต้องเดินผ่านอยู่แล้วเราเดินไปที่นั่งของเราเนี่ย นะพอพอกล้องหันไปตรงนั้นหรือผมหันไปตรงนั้นเนี่ย ก็มีน้ำพุ่งขึ้นมาเราก็ไม่รู้เป็นระบบน้ำเข้านาหรืออะไรยังไงอะนะซึ่งมันมีท่อ พี วี ซี เนี่ยครอบอยู่แล้วมันก็พุ่งขึ้นมาเลย ก็เลยชวนกันไปสามคนไปไปไหว้นะแล้วครูตั๊กขออะไร ครูตั๊กไปไปไปพูดว่าไง อืม
โดโด้พาเที่ยว มี เอฟ ซี ติดตามเยอะ
อืม ร้านนี้อะไร รถเราใช่ไหม รถของเรา ก็เลย เออ เนี่ยครับ เล่าให้ฟัง เอ่อโปรดใช้วิจารณญาณในการชมครับท่าทางจะใกล้อิ่มแล้ว อ่ะกินผักหน่อย ไหมอิ่มยัง อิ่มแล้ว เด็กออทิสติกนะฮะอิ่มแล้วก็อิ่มกันนะ อ่าอ่าโด กินกินมือแล้วฮะเป็ดปักกิ่งกินมือแล้ว ใช้ตะกงตะเกียบไม่ถนัดฮะ แป้งเขา นุ่มมากเลยอะ แป้งเขานุ่มเลยกินมือยอมมือเลอะ วางลงไปเลย เป็ดตัวใหญ่อ่ะแล้วเขาก็ใช้เนี่ย เขาก็ใช้หนังเป็ดใหญ่มาเลยครับ อืม อันนี้แตงกวาวางลงไป วางลงไป ผมชอบต้นหอมต้นหอมวาง เนี่ยฮะ น้ำราดเขาจะหนืดมากเลย มาใกล้ๆเลยมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆน้ำราดก็จะหนืดมากเลย ราดลงไปครับอืม ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อย เสร็จแล้วก็ ม้วนครับม้วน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  นี่ นี่ ยังไงก็มือเลอะฮะ กินตะเกียบก็ไม่ถนัด อืม อร่อย หนังเป็ดหอมกรอบ เข้ากับน้ำจิ้มเนี่ย นี่ครับน้องเอาเอาเอาปลาตัวเมื่อกี้มาให้ ห่อให้อย่างดี เราไม่นึกฮะว่าที่นี่ ลืมไปว่าพอสั่งเป็ดแล้วเนี่ย เขาจะมี อะไรนะทำได้อีกสองอย่างใช่ไหมแต่ทุกทีที่ไปทานอ่ะ ทำอีกสองอย่างมันก็มาอย่างละจานเล็กๆไม่ใหญ่แต่นี่แต่อีกสองอย่างนี่ <laughs> จานนี่แล้วก็เมื่อกี้กัวซิมี ใช่ไหมฮะอืมถ้วยเบ้อเร่อเลยอ่ะ ก็เลยผิดคาดแต่ไม่เป็นไรฮะ พรุ่งนี้ อาหารเช้าของเราพรุ่งนี้วันเสาร์เราไม่ไปไหน จะเป็นเสาร์อาทิตย์แรกที่เรา ไม่ได้ on tour นะเพราะว่ามีภารกิจครูตั๊กก็จะเคลียร์บ้าน แล้วก็ ผมก็จะ เอ่อ เตรียมเตรียมอะไรต่างๆที่จะไปปีใหม่ อ่าไปยาวปีใหม่นะครับ แล้วก็เพราะว่าวันอาทิตย์ผมก็มี ภารกิจที่จะต้องไป เลือกนายกสมาคมกีฬาสมาคมหนึ่ง ก็ไปไหนไม่ได้นะ วันอาทิตย์มีภารกิจครับ อ่าเช็คบิลเลยครับน้อง
ค่ะมีบัตรราชการไหมคะ
อืม
บัตรราชการ
อาครูตั๊กว่า
มีไหมคะ
ครุสภา
จะขาได้นะ
อืม นี่ครับ ให้เจ้ามือเขาเนี่ยคนนั้นวันนี้เขาเป็นเจ้ามือต้อง ยกนิ้วให้ใจกว้างมากอือหือ เดี๋ยวมาดูกันฮะ จากหนึ่งร้อยแปดสิบบาท จากหนึ่งร้อยแปดสิบบาทกลายเป็นมาเลี้ยงเท่าไหร่สำหรับ งานเลี้ยงของคนโชคดีวันที่สิบหกนี่ เท่าไหร่จ๊ะ อืม อ่าเจ้ามือเจ้ามือเอาบิลไปดูแล้วครับ
โชว์บัตร โชว์บัตร วุฒิสภาด้วย
อ่า ที่นี่ข้าราชการ
บัตรราชการด้วย
ข้าราชการลดลดราคา
ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อืม อืม เท่าไหร่
อืม
พันเก้าร้อยสี่สิบสองบาท งานเลี้ยงของคนโชคดีวันที่สิบหกครับ สุดยอด จากร้อยแปดสิบบาท เราไม่ยอม
บาท
<laughs> ครับอืม
น้องคะไม่ต้องถอน
อ้าวเท่าไหร่ไม่ต้องทอน ใจปั้มอีก พันเก้าร้อยเท่าไหร่
ก็สองพัน
พันเก้าร้อยเท่าไหร่
เก้าพันเก้าร้อยสิบสองบาท
อ๋อแล้วบอกไม่ต้องทอน ทิปน้องเขาไปอีก
น้องเขา
ใจปั้มอโดขอบคุณคุณแม่ก่อน
คุณครับ
ขอให้คุณแม่ร่ำอะไร
ร่ำรวย
อ่า งั้นก็ คลิป งานเลี้ยงคนโชคดีวันที่สิบหกวันนี้ก็คงเท่านี้นะครับ คุณตั๊กเงยหน้าหน่อยทำไมทำน้ำตาคลอเบ้าล่ะ คลอเบ้าไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่น้ำตาไม่คลอเบ้านะ อ่ะ โดครับ เจอกัน
เจอกันที่ไปครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกด
สวัสดีครับ
อ่ะน้องน้องเขาไม่เอาตังทอน แม่เลี้ยงแม่เลี้ยงไม่เอาตังทอน อืม อ่ะคุณปิดคลิป ถ้าชอบอย่าลืม
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะคะ วันนี้คุณตั๊กโชคดีที่ไปทำบุญมาสุพรรณ เลยมาเลี้ยงครอบครัวนะคะ
อืม
ก็จะฉลองปีใหม่กันก็คือเดี๋ยวจะไปโชคดีจะกลับไปไหว้ศาลอีก
ใช่
เดี๋ยวจะพวงมาลัยไปถวายนะคะ
อืม
เพราะว่า ท่านคงให้โชคเรามานะคะ
ครับ โด เจอกัน
เจอกันเจอกัน
อิ่มเหรอ
เจอกันที่ไปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บาย
สวัสดีครับ ไปก่อนครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ อะไร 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 พูดใหม่ พูดใหม่สิ
เดี๋ยวสองพันเนี่ยคุณตั๊กจะไป
อะไรมีเอาคืนเหรอ
ไม่ใช่จะไปติปให้อาจารย์ อาจารย์จะให้เพิ่มอีกสองพันเป็นสี่พัน
โอ้ไม่ได้ไม่ได้แล้วนี่ถ่ายคลิปฟ้อง จะมาเอาคืนสองพัน ปิดคลิปแล้ว พอปิดคลิปบอกเอาคืน <laughs> โดแม่อะไรให้แล้วคืนอะไร มาลืนนี้ ให้แล้วคืนมาลืนนี้อะไร
ขอบคุณครับ
ให้แล้วคืนมาลืนนี้ตาย